สวัสดีครับ มาพบกับ M two P Math Tutor นะครับสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ใน part นี้ก็จะพูดถึงมัธยฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วนะครับ มาดูสูตรกันเลยครับสำหรับสูตรในการหามัธยฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แล้วนะครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวย่อก็คือ เอ็ม อี ดี หรือ median นั่นเองนะครับ เท่ากับ L บวกด้วย n ส่วนสองลบด้วย sigma เอฟ แอล ส่วนด้วย เอฟ เอ็ม อี ดี คูณกับ i นะครับ ทีนี้เรามาดูแต่ละตัวว่าสัญลักษณ์เหล่านี้มันแทนอะไรนะครับ L ก็คือ ขอบล่างของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่นะครับ ต่อไปครับ n ส่วนสองครับหมายถึงตำแหน่งที่ของมัธยฐานนะครับ n ส่วนสองก็คือ n นี่คือจำนวนข้อมูลนะครับ ส่วนด้วยสองก็คือที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือตำแหน่งที่ของมัธยฐานนั่นเองนะครับ ซิกมา เอฟ แอล นะครับหมายถึงความถี่สะสมของชั้นที่อยู่ต่ำกว่าชั้นที่มีมัธยฐานอยู่นะครับ ต่อไปมาครับมาดู เอฟ เอ็ม อี ดี นะครับ หรือ F median นะครับ ก็คือความถี่ของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่นะครับ เราไปดูตัวอย่างวิธีการหามัธยฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่กันเลยครับสำหรับตัวอย่างนะครับ จงหามัธยฐานของคะแนนสอบของนักเรียนจำนวน สามสิบ คนดังนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่คะแนน หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ นะครับ แล้วก็มีช่องความถี่บอกมาเรียบร้อยนะครับ แต่ขออนุญาตแก้ไขโจทย์นิดนึงนะครับ เพราะว่ารวมแล้วความถี่ไม่ได้เท่ากับ สามสิบ คนนะครับ ก็ให้ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น สาม แล้วกันนะครับสำหรับการหามัธยฐานนะครับ สิ่งที่เราจะต้องสร้างตารางเพิ่มขึ้นมาก็คือช่องตารางความถี่สะสมนะครับ เพราะว่าในสูตรจำเป็นต้องใช้ความถี่สะสมในการคำนวณนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาหาความถี่สะสมของแต่ละชั้นกันเลยครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งถึงสิบนะครับมีความถี่เท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นความถี่สะสมก็เป็นหนึ่งนั่นเองครับ ชั้นที่สองครับสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะครับ ความถี่เป็นหกนะครับความถี่สะสมก็คือรวมกับชั้นที่ผ่านมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรวมกับชั้นที่ผ่านมาคือหนึ่งก็จะกลายเป็นเจ็ดนั่นเองครับ สำหรับ เจ็ดตัวที่ผ่านมานะครับชั้นที่สองเนี่ยก็จะเริ่มต้นจากตัวที่สองนะครับมีหกตัวนะครับตัวที่สองจนถึงตัวที่เจ็ดนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับความถี่สะสมของชั้นที่สามครับก็รวมมาเลยครับเจ็ดบวกกับสิบก็กลายเป็น สิบเจ็ดนั่นเองครับชั้นต่อไปครับสิบเจ็ดบวกกับสามนะครับก็เป็นยี่สิบนะครับ ชั้นต่อไปยี่สิบบวกกับเจ็ดก็เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกกับสามก็กลายเป็นสามสิบนะครับ นั่นก็คือ n เท่ากับสามสิบเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ในตารางนะครับเราเตรียมพร้อมสำหรับการหามัธยฐานแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องหาก็คือตำแหน่งที่ของมัธยฐานครับ ตำแหน่งที่ของมัธยฐานก็คือ n ส่วนด้วยสองนั่นเองนะครับ n ก็คือจำนวนข้อมูลนะครับมีอยู่สามสิบตัวนะครับ ส่วนด้วยสองก็เท่ากับ สิบห้านะครับนั่นหมายความว่าข้อมูลตัวที่สิบห้านั่นเองนะครับที่เป็นมัธยฐานของข้อมูลชุดนี้นะครับเราก็จะไปดูว่าข้อมูลตัวที่สิบห้าเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ซึ่งค่าเท่ากับเท่าไหร่ในที่นี้ก็คือคะแนนนะครับค่าคะแนนว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูครับ ชั้นที่หนึ่งมีข้อมูลอยู่ตัวเดียวนะครับก็คือตัวที่หนึ่งตัวเดียว ชั้นที่สองนะครับมีข้อมูลอยู่หกตัวนะครับแต่เป็นเริ่มจากตัวที่สองจนถึงตัวที่เจ็ดนะครับ ชั้นที่สามนะครับมีข้อมูลอยู่สิบตัวนะครับ เริ่มจากตัวที่แปดนะครับตัวที่แปดจนถึงตัวสุดท้ายของชั้นก็คือตัวที่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นข้อมูลตัวที่เราต้องการหาคือตัวที่สิบห้าก็เลยอยู่ในชั้นนี้นั่นเองนะครับ อยู่ในชั้นนี้นะครับ ชั้นที่สามนะครับ ก็ทำเครื่องหมายไว้ครับนี่ ค่าทุกอย่างนะครับเราจะอ้างอิงจากชั้นนี้เป็นหลักนะครับ ชั้นนี้นะครับ เราจะอ้างอิงจากชั้นที่สามตรงนี้เป็นหลักนะครับ เราก็มาดูค่าต่างๆครับอันแรกก็คือ L นะครับก็คือขอบล่างเราก็มาดูขอบล่างที่แท้จริงของชั้นนี้นะครับก็คือ ยี่สิบจุดห้า นะครับ ขอบบนก็จะเป็น สามสิบจุดห้า นะครับ นี่นะครับ ได้แล้ว L นะครับก็คือ ยี่สิบจุดห้า ต่อไปหา ซิกมา เอฟ แอล นะครับ ซิกมา เอฟ แอล ก็คือ ความถี่สะสมของชั้นที่อยู่ต่ำกว่าชั้นที่มัธยฐานอยู่นะครับ ความถี่สะสม นะครับ เราก็มาดูช่อง ซิกมา F นะครับ มาดูที่คอลัมน์นี้นะครับ ซิกมา F ความถี่สะสมของชั้นที่อยู่ต่ำกว่าก็คือค่าคะแนนต่ำกว่านะครับ ก็คือ ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ครับค่า ซิกมา เอฟ แอล ก็เท่ากับ เจ็ด นั่นเองครับ ต่อไป เอฟ เอ็ม อี ดี ก็คือ เอฟ เอ็ม อี ดี นะครับ ความถี่ของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ก็ดูช่องความถี่นะครับ ก็คือคอลัมน์นี้นะครับ ก็ ตรงนี้ครับชั้นที่มัธยฐานอยู่นะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเองนะครับ อีกค่าหนึ่งก็คือ I นะครับ ความกว้างของอันตภาคชั้นนะครับ ก็คือขอบล่าง กับขอบบนตรงนี้นะครับ ขอบบนลบด้วยขอบล่างนะครับ สามสิบจุดห้า ลบด้วย ยี่สิบจุดห้า ก็มีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเองครับ เราได้ทุกค่าเรียบร้อยครับ ต่อไปก็แทนลงในสูตรแล้วก็คำนวณก็จะได้ค่ามัธยฐานออกมานั่นเองนะครับ จากสูตรนะครับ median เท่ากับ L บวกด้วย n ส่วนสองลบด้วย ซิกมา เอฟ แอล ส่วนด้วย เอฟ เอ็ม อี ดี คูณกับ I นะครับ ก็แทนค่าต่างๆลงไปครับ L ที่เราหามาได้นะครับ ก็คือ ยี่สิบจุดห้า นะครับ บวกกับ n ส่วนสอง คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือได้เท่ากับ สิบห้า นั่นเองครับ ลบด้วย ซิกมา เอฟ แอล ก็คือ เจ็ด ส่วนด้วย เอฟ เอ็ม อี ดี ก็คือ สิบ นะครับ คูณกับ I ความกว้างของอันตภาคชั้นก็คือ สิบ ครับ จากตัวนี้นะครับก็ตัดทอนกันได้ครับ ก็จะเหลือ ยี่สิบจุดห้า บวกกับ สิบห้า ลบด้วย เจ็ด ก็คือ แปด นะครับ ดังนั้นมัธยฐานนะครับของข้อมูลชุดนี้ก็คือ ยี่สิบแปดจุดห้า นั่นเองนะครับ ดูจากตัวอย่างแล้วถ้าใครสงสัยก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ